อันนี้ตัวที่2นะหลังจากที่เรารื้อโถออกมาสิ่งที่เราเจอหน้างานคือ ระยะท่อนะได้ 30.5 นะแล้วก็มีตัวหน้าแปลนนะแต่สิ่งที่ ปัญหาที่ทำให้มีกลิ่นเล็ดออกมาคือเขาใส่ตัวหน้าแปลนนะแต่ว่าไม่มีการใส่ตัวขี้ผึ้งนะใส่หน้าแปลนไว้แค่แบบนี้นะแล้วก็ชักโครกมาวางนะพอมันไม่มีขี้ผึ้งเนี่ยใส่อุปกรณ์ไม่ครบเนี่ยมันมีช่องว่างจึงทำให้กลิ่นแก๊สเนี่ยเล็ดลอดออกมานะคราวนี้เราก็เลยรื้อโถมาแล้วก็เอาหน้าแปลนตัวนี้ออกหน้าแปลนตัวนี้นะของคอตโต้ มีตัวนี้ถ้าไม่มีขี้ผึ้งก็พูดตรงก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะก็เอาออกคราวนี้เราจะแก้ไขให้ลูกค้าด้วยการใส่ปะเกณฑ์ตัวนี้แทนที่เรามีนะปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมตัวนี้นะวิธีใส่ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะอย่างที่บอกก็คือท่อมันเสมอพื้นกระเบื้องเนี่ยหน้าสัมผัสมันจะเยอะ อันนี้การเสริมท่อเพิ่ม 8.5 3 ชั้นเลยนะ ขนาดไซส์ขนาด 5 3 ชั้นเลยเสือกเสริมเข้ามาก็พอมันเสมอพื้นกระเบื้องเสร็จมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ หน้าสัมผัสของท่อ PVC กับตัวประเกนมันก็จะปิดความเหนียวมันก็จะปิดช่องทำให้ไม่มีกลิ่นแล้วก็เอาชักโครกมาวางให้ตรงความเหนียวของตัวนี้มันก็จะไปสัมผัสกับเบ้าเดือยเซรามิกก็จะไม่ทำให้กลิ่นแก๊สเล็ดลอดออกมาก็จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรอีกเช่นเคยนะอันนี้ตัวที่2ชั้น2นะฮะปัญหากลิ่นเกิดจาก การติดตั้งที่ ผมว่าเขาน่าจะรู้เลยแต่เขาไม่ทำนะคือไม่มีการใส่ขี้ผึ้งนะโอเคก็จบครับห้องน้ำมีกลิ่นจบถาวรแน่นอนเคสนี้ขอบคุณครับ